ในช่วงเวลาที่คุณหมดหวัง เศร้า สูญเสีย หรือทุกข์ใจ จงร้องไห้ให้มันดังที่สุด จงอ่อนแอให้มากที่สุด เท่าที่จะทำมันได้ แต่คุณจะต้องยึดหลัก 3 ข้อนี้ 1. อย่าทำร้ายตัวเองเป็นอันขาด 2. อย่าทำร้ายจิตใจตัวเองเป็นอันขาด 3. คุณจะต้องรู้ว่าไม่นานนัก ทุกอย่างมันจะต้องผ่านไป และคุณจะกลับมาเข้มแข็ง และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ความรักก็เปรียบเหมือนนาฬิกาทราย เมื่อไหร่ที่ความรักอยู่เต็มหัวใจ สมองกลับว่างเปล่า ทั้งสมองและหัวใจต่างก็เจ็บปวด เพราะความรัก หัวใจเจ็บปวดเพราะการสูญเสีย ส่วนสมองเจ็บปวดเพราะความทรงจำ ตอนร้องไห้และไม่มีใครปลอบ เราเรียนรู้ที่จะเข้มแข็ง ในยามที่เราเจ็บปวดแล้วไม่มีใครถามไถ่ เราได้เรียนรู้ที่จะอดทน ในขณะที่เรากลัวแล้วไม่มีใครอยู่ข้างๆ เราได้เรียนรู้ที่จะกล้าหาญ และแม้ในเวลาที่ไม่มีใครรัก เราจะได้เรียนรู้ที่จะดูแลหัวใจตัวเอง จงรัก จงทำดี จงให้คุณค่า กับคนที่เขาเห็นคุณค่าของเรา แต่อย่าได้เสียเวลาของเราเพื่อพิสูจน์ความรัก ความดี กับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเรา ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ล้วนแต่เป็นสิ่งชั่วคราว ถ้ามันดีจงมีความสุขกับมัน เพราะว่ามันจะอยู่กับเราไม่นาน ถ้ามันไม่ดีก็อย่าไปกังวล เพราะมันจะอยู่กับเราไม่นานเช่นกัน